เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณมีแนวโน้มว่าจะได้รับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ยิ่งขยันยิ่งทำแบบไม่หยุดก็ยิ่งรวย ของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จตามแผนที่วางเอาไว้ แต่ถ้าใครทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขแล้ว ควรรอบคอบกว่านี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักอาจจะหวานกันน้อยลง เพราะต่างฝ่ายต่างกำลังทุ่มเทกับงานของตัวเองอย่างเต็มที่ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอกับใครบางคนที่ยังคงอยู่ในช่วงเรียนรู้ซึ่งกันและกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณช่วงนี้ดวงดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ มีโชค มีลาภหากคุณเป็นที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลก็จะทำให้ได้ลาภก้อนใหญ่ เรื่องของการงาน การงานของคุณยิ้มยิ้มแบบนี้แต่จริงๆแล้วหนักหน่วงมาก ขอให้คุณอดทนเพราะทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเหมือนเป็นช่วงอารมณ์อ่อนไหวง่าย พูดผิดหูเพียงเล็กน้อยก็พร้อมที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอ ส่วนคนโสดยังไม่มีใครที่ถูกใจที่จะมาเปิดใจหรือเปลี่ยนสถานะใดๆกับคุณได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินความโชคดีเริ่มปรากฏจากดวงการเงินแบบพุ่งแซงโค้ง คนเกิดวันอังคารมีโอกาสรับทรัพย์จากรายได้หลักและรายได้เสริม เรื่องของการงาน การงานของคุณค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย เพราะงานช่วงนี้เยอะและยุ่งมาก แต่ผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอน ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจิตใจค่อนข้างเปราะบาง หากพูดอะไรที่ไม่เข้าหูก็อาจจะเกิดการทะเลาะกันได้ ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาขายขนมจีบ แต่ตอนนี้คุณยังไม่ได้สนใจ คนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณขยันรับงานมาก เต็มที่กับงานไม่เกี่ยงงานเลยทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณเป็นอย่างมาก ถึงแม้คุณจะเริ่มเหนื่อยน้อยลง เพราะการงานของคุณเริ่มเข้าที่มากกว่าช่วงที่ผ่านมามากแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์เหนียวแน่นมากๆ ไม่มีใครมาทำให้สั่นคลอนได้ หากทะเลาะกันก็จะคืนดีกัน ส่วนคนโสดค่อนข้างจะเนื้อหอม ตอบแชทแทบไม่ว่างกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินของคุณจัดว่าดีมาก คุณกำลังจะสะสมเงินทองเพื่อขยับขยายฐานะ เรื่องของการงาน การงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทีละขั้น ขอให้คุณใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะช้าๆได้ปลาเล่มงาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ส่วนคนโสดระวังจะพบรักแบบฉับฉวย คนที่เข้ามายังไม่ใช่รักแท้ที่คุณตามหา สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินมีรายได้ถือว่าดี แต่ส่วนใหญ่จะได้รายได้จากความอุตสาหะหมั่นเพียรเป็นหลัก ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของการงาน การงานตอนนี้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆ ไม่ว่าปัญหาเรื่องงานเรื่องคนก็จะสามารถแก้ไขได้อย่างเรียบร้อย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเริ่มห่างเหิน จนอาจจะรู้สึกแปลกๆกันในตอนนี้ ส่วนคนโสดตอนนี้คนโสดมีคนคุย แต่ขอให้คุณใจเย็นๆ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักครั้งนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แถมยังมีโอกาสได้โชคลาภจากความภาคเพียรอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานของคุณโดยภาพรวมยังถือว่าดี อุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็ลดลงไปมากแล้ว หลังจากนี้ขอให้คุณทุ่มเทให้สุดตัว รับรองว่าผลลัพธ์ออกมาดีอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างก็รักกันดี เข้าใจกันมาก มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ส่วนคนโสดจะได้มีโอกาสสละโสดกระโดดลงจากคานได้แล้วในตอนนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ